เล็กน้อยแบบให้ไปชวนคนสนิทมาดูหรือใครที่แบบดูรอบแรกรู้สึกแบบเอ้ยอาจจะแบบเก็บรายละเอียดไม่ครบอยากจะมาดูอีกรอบหนึ่งอะไรแบบนี้ เริ่มจากน้องฟรีนได้เลย
ก็ ได้ค่ะได้ค่ะ มันจะเซ็กซี่
น่ารักเนาะ
กลัวมันจะเซ็กซี่เกิ
น่ารักเนาะ
น ก็อ่าฝากยูเรนัสสองสามสองสี่ด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคน มาดูความ กล้าหาญแล้วก็ความตั้งใจของภาพยนตร์ไทยอีกหนึ่งเรื่องที่ พวกเราทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเต็มที่มากๆแล้วก็ทุ่มเทมากๆเลยค่ะ ก็มีอยากอยากอยากรู้ทั้งคำติชมเลย แล้วก็มาแฮชแท็กมาคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวจะรออ่านทุกอันเลยค่ะ หวังว่า จะเป็น หนังอีกเรื่องหนึ่งที่จะอยู่ในความทรงจำของทั้งฟรีนเบคกี้แล้วก็ของทุกๆคนเลย มาดูอีกเยอะๆได้นะคะ ทุกคนมา